สำหรับ EP นี้นะครับ มา บาดนี้สิพาไปเลี้ยงปู่กับยายอีดเบิ่ง พุ้น หัวเราะอย่างเดียว
ยายอีดยำแต่ข้าว
พุ้น ไปนำทางก็กินแต่ข้าว ปั้นแต่ข้าวไป ไปกับยายเสา เดี๋ยวครับ เดินทางครับ วันนี้ครับ เดินทาง น้องหลังจากมาฮอดแล้วก็สิได้ลงไปเตรียมคอกเตรียมของบัดนี้ นี่ ขน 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 ยายอีด เร็วๆ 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 เจ้าน่ะ
เออ ถือเด้อ สองคนเด้อ
ไปไป เตรียมของเตรียมของไป
ต้มปลา
บรรยากาศครับ บรรยากาศระหว่างเลี้ยงปู่ คนก็หลาย นี่ ยายอีด ยายอีดก็สิเตรียมของแล้วบัดนี้ ครับ กับบรรยากาศหอเจ้าปู่บ้านฝั่งแดง โอ้ ร่มรื่นแท้ ลมก็เย็นดี โอ้ บ่ได้มาตั้งหลายปีพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ได้มาการเปลี่ยนแปลงไปหลาย เปลี่ยนไปหลายเบิด โอ้ บรรยากาศร่มรื่นดีขนาดเลยครับ เข้าสู่หมวดกำลังเตรียมขั้นตอนครับ บรรยากาศนะครับ เอาแล้ว บาดนี้ยายอีดไปเมื่อยอีกแล้ว มีแต่สิไปนั่งปั้นกินข้าวอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
กินข้าวอะไรนะ บ่กินข้าวแล้วสิเมื่อย
<laughs>
เมาแฮง มอบให้ได้รถคัน
อ๋อโอเค เดี๋ยวเบิดคัน
ถ่ายป้ายทะเบียน
ไป